กลับมาติดตามไทยรัฐกันต่อนะครับมาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันนะครับ
คราวนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเพราะว่าคุณตาคุณยายเนี่ยออกไปทำงานแล้วก็มีหลาน4
ครับ
ขวบตัวเล็กนิดเดียวอยู่ที่บ้านอยู่กับพี่ๆอีก2คนปรากฏว่าน้อง4
ครับ
ขวบเนี่ยออกไปเดินแล้วรถอะค่ะคือมันวิ่งมาน้องก็ไปตัดหน้ารถจนถูกรถชนเสียชีวิตนะคะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นบนสะพานที่ฉะเชิงเทรานะคะเกิดขึ้น
ครับ
7 โมงเช้าที่ผ่านมาค่ะตรงนี้เป็นถนนเลียบมอเตอร์เวย์กิโลเมตรที่50ขาเข้ากรุงเทพมหานครเป็นช่วงสะพานข้ามคลองตาลอยกู้ภัยก็เข้าไปตรวจสอบเป็นเหตุรถจักรยานยนต์ชนคนเสียชีวิตนะคะไปเจอร่างของเด็ก4 ขวบอะค่ะเด็กหญิงวาสนาเย็นชัยภูมิเสียชีวิตอยู่กลางสะพานข้ามคลองเลยนะคะ และนายณภัทรแจ้งวิจิตรอายุ 25 ปีเป็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ก็รออยู่ในที่เกิดเหตุค่ะจากการสอบถามนายณภัทรเนี่ยก็ได้เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นก็ขี่จักรยานยนต์จะไปทำงานตามปกติพอมาถึงช่วงขึ้นสะพานก็มองเห็นละว่ามีเด็กผู้หญิงเนี่ยอยู่ข้างทางแต่จู่ๆหนูน้อย4 ขวบอะค่ะวิ่งออกมาตัดด้านหน้ารถในระยะกระชั้นชิดซึ่งตัวนายณภัทรเนี่ยพยายามที่จะหักรถหลบแต่ก็หักไม่พ้นทำให้ชนเด็กวัย4 ขวบอย่างแรงจนน้องเสียชีวิตทันทีนะคะแล้วก็ระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุคุณตาของน้องก็คือคุณตาฉัตรชัยวรพิทักษ์อายุ 61 ปีเนี่ยได้ขี่รถมาดูหลานสาวมาถึงเนี่ยปล่อยโฮร้องไห้จนหมดเรี่ยวหมดแรงเลยนะคะแล้วก็บอกว่าเด็กหญิงวาสนาหรือว่าน้องพลอยเนี่ยรวมถึงมีพี่น้องอีก2คนมาอยู่กับคุณตาคุณยายแล้วคุณตาก็เล่าว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยคุณตากับคุณยายก็ต้องออกไปทำงานข้างนอกก็เลยต้องทิ้งเด็ก3คนเนี่ยให้อยู่กันเองตามลำพังก็คิดว่าน้องพลอยวัย4 ขวบเนี่ยน่าจะมาวิ่งเล่นเตรียมจะไปเที่ยวที่วัดเขาดินกับพี่ๆเหมือนทุกวันนะคะแต่ไม่คิดว่าวันนี้จะทำให้หลานสาวอย่างน้องพลอยเนี่ยจบชีวิตถูกรถชนที่หน้าบ้านนะคะ
ครับ